คุณผู้ชมครับเมื่อชาวบ้านกลุ่มหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาลุกขึ้นมาทวงคืนปราสาทหลุงตะเคียนปราสาทนี้อายุนับพันปีนะครับหลังจากมีการเข้าไปสร้างที่พักสงฆ์แล้วก็สิ่งปลูกสร้างอื่นๆจํานวนมากครับทับปราสาทในเขตโบราณสถานเรื่องนี้ทําให้ความศรัทธาตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นความขัดแย้งเกิดขึ้นคุณออนซีนีถ้าไปดูหัวใจหลักสําคัญในการทวงคืนครั้งนี้ก็คือตัวปราสาทนะคะคแต่ว่าอะไรเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาปัญหานั้นเกิดจากอะไรทําไมถึงมีการเข้า ไปสร้างอาคารทับกับตัวปราสาทเก่าแก่ได้คุณจิราพรคำภาพ,พันธ์ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะบ้านหลุงตะเคียนอำเภอห้วยถแถงจังหวัดนครราชสีมาคือที่ตั้งปราสาทหลุงตะเคียนหรือโคกปราสาทอายุ1,450ปี กรมศิลปากรขึ้นทะเบียนเป็นเขตโบราณสถานตั้งแต่ปี2537แต่สภาพปัจจุบันกลับมีสิ่งปลูกสร้างอยู่ในเขตโบราณสถานจำนวนมากโดยไม่ได้ขออนุญาต เราจึงเดินทางมาที่นี่เพื่อค้นหาความจริงว่ามีการบุกรุกป,ปราสาทอายุนับพันปีจริงหรือไม่สาธารณประโยชน์ที่ชาวบ้านใช้ร่วมกันนะครับเป็นสาธารณสมบัติก็ตัดสินใจไม่เซ็นเพราะถ้าเซ็นผมก็คงจะโดนนึ่งห้าเจ็แต่ถ้าผมเซ็น โดน157ถ้าไม่เซ็นถ้าหากว่าเขาจะร้องผมว่าโดน157ผมก็ยินดีเพราะว่าผมเชื่อในหลักฐานของทางรชาชการว่าได้ขึ้นทะเบียนไปแล้วมาเป็นเรื่องเป็นราวกันจริงๆิงทีมก็มา่ายออกไปนีนะ่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ชาวบ้านหลุ่มตะเคียนร,รวมตัวกันแสดงออกแต่การออกมาเคลื่อนไหว<ด>ทำให้ชาวบ้านถูกแจ้งความดำเนินคดี13คน ข้อหาอังยีนซ่องโจรจากการทวงคืนปราสาทหลวงตะเคียนสมบัติชาติโบรโบราณสถานโดนบุกรุกเราต้องพยายามช่วยกันผลักด,ดันให้ครมศริลปากรแจร้งความให้ได้เพราะเขาไม่เคยแจ้งความดำเนินคดีออกคําสั่งทางปกครองมานานเขาไม่เคยเขาไม่เคยดำเนินการอะไรเลยก็ยังมีการลุกจากปี60เนี่ย44จุดกลายเป็น107จุดในปี2565นะคะ ก็เลยคิดว่าทางเดียวที่จะหยุดเขาได้คือต้องแจ้งความดำเนินคดีแก่ผู้ร่วมกระทําผิดความขัดแย้งเริ่มรุนแรงมากขึ้นเม uh ื่อปราสาทพันปีถูกสร้างทับด้วยศาลาปฏิบัต Ki ิธรรมสมัยใหม่เราจำลองสภาพปราสาทหลวงตะเคียนขึ้นมามีทั้งหมดสามหลังก่อด้วยหินทรายล้อมรอบด้วยคูน้ำในอดีตพื้นที่บริเวณนี้เป็นที่ดินสาธารณสมบัติแผ่นดินผู้นำชุมชนกั้นแนวเขตไว้ เพื่อให้ชาวบ้านใช้ประโยชน์ร่วมกันแต่ปี2562เริ่มมีการก่อสร้างอาคารถาวรทัพปราศาสตร์ศิยานุสิ์สร้างบ้านพักรอบ,รอบๆเพื่อใช้ปฏิบัติธรรมเกิดสิ่งปลูกสร้างมากถึง100แห่งชาวบ้านจึงฟ้องร้องและกดดันไปที่กรมศิลปากรให้เข้ามาตรวจสอบคือคือทุกคนอยากมีส่วนร่วมอยากได้กลับมาเป็นของ ชาวบ้านแต่เนื่องจากไม่ค่อยรู้ในเรื่องของกฎหมายก็เลยพากันกล่ำกลืนผื้นทนกันอยู่แต่พอตอนหลังมาทราบเ,าเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรต่างๆเข้าก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเหมือนกับตาบอดมีคนจุงอะ่ะตอนนี้ผู้ใหญ่เอียวขุนพี่ไมยอดีตผู้ใหญ,ใหญ,ใหญ่บ้านในวัย77ปี พาเราสำรวจรอบๆเขตโบราณสถานเพราะปราสาทเปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจเป็นหัวใจของชาวบ้านที่จะมาทําบุญประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อเป็นประจําทุกปีปแต่ปัจจุบันนี้พิธีกรรมเหล่านั้นหายไปเพราะชาวบ้านอ้างว่าไม่กล้าเข้าไปในพื้นที่หมาถึงชาวบ้านหมู่หนึ่งเข้ากลุ่มหนึ่งเข้ามา,าได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ไปได้ประโยชน์ได้ประโยชน์ไปทําไม อุ่นตะเคียนไม่ได้เข้ามาใช้ประโยชน์นะคะก็เพราะว่าทีเขาไม่เขาไม่ใช่บางทีของเขาหนิแล้วเขาไม่ใช่บางทีเขาเขาคิดถึงวันที่ศาสนาของสมบัติของชาตินี่เป็นสภาพเดิมของปราสาทเมื่อ30ปีที่ผ่านมาค่ะ กรมศิลปากรเคยเข้ามาสำรวจก่อนจะขึ้นเป็นเขตโบราณสถานเดิมบริเวณนี้จะมีชาวบ้าน5คนได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินหนึ่งในนั้นที่ได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินคือนางสมดอนสว่างเข้ามาตั้งรกร้างแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะเพราะแรงศรัทธาในศาสนาทำให้นางสมบริจาคที่ดินของตนเองมาสร้างสำนักสงฆ์และนนบนพระฉลวยมาเป็นเจ้าวาดวัดแต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดปัญหาความขัดแย้งถึงขั้นฟ้องร้องในบ้านปลายชีวิต เมียหนียอมอมู่ดอกทางดานในเนี่ข้อส้นเนี่บ่ค่อยววาจะได้สักเตียเมาวาในด้านตาร่าในข้อส้นของงกไหรัดเป็นโรดตะวันหลบนอกเดชแมยุมาทาั้งกีวิตพอเม,มอย์เม่อเป็นยุติเจ้าของพอเมย์บรรทบุรุษเข้าก็ขอสร้างเฮ็ดเป็นทีปฏิบัติทมไปนี่แหละแค่นี่แหละขอขอตรงทั้งนอหละทั้งในข้อส้นเนี่ยเอาไปเทสเนี่ยเมื่อวา,วาดอกแล้วตังเต้พ่นทั้งกุดหมายา้ันเมืองพันธิตัดตินมากแบบใดนะ แต่ทางหนออเข้าก็อคอนล่ะแต่ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในเขตโบราณสถานอย่างรวดเร็วและไม่ได้ขออนุญาตก่อสร้างทุกครั้งทําให้กรมศิลปากรฟ้องร้องดําเนินคดีเอาผิดสํานักสงฆ์ทำผิดพรบโบราณสถานและให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่สร้างทับปราสาทออกทันที สำนักสงฆ์โคกประสาทมีมากถึง12สาขาทั่วประเทศค่ะที่จังหวัดนครราชสีมาคือสาขาแรกมีศรัทธาธรรมหลั่งไหลเข้ามาจํานวนมากเพราะศรัทธาในหลักธรรมคำสอนของพระชฉลวยทำกลางความขัดแย้งที่เกิดขึ้นพระชฉลวยถูกตั้งคําถามทรัพย์สินและเส้นทางการเงินภายในวัดมีผู้มีอิทธิพลนหนุนหลังหรือไม่ทําไมถึงสามารถสร้างสำนักสงฆ์ในเขตโบราณสถานได้ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดและทางออกของปัญหานี้ได้ในวันพรุ่งนี้จากปากพัชรฉวยค่ะ